ไปครับ โอเค
กูดกูดปลา
อืม ต่อ
ว่าเจียงอะไรล่ะ
เสียงเครื่องบินครับ
แจงกระพร้อม
เอาเหรอ เสียงตะเพิ่ม อันนี้สวนตะเพิ่มนะครับ
ตันตันลา
โอ้โห มีมะนาว ลูกใหญ่
น้ำ
มีน้ำด้วยเหรอ ไหนดูสิ
มันมีนำ
เอ้อ ระวังตก โอ้โห มี มีต้นทุเรียน
คนเก็บที่เลยแต่คนเร็วๆเก็บที่เลย
มีมะละกอด้วย มีต้นทุเรียนของเรานะครับ
ต้องควรมา
เก็บลงไป
ต้องควรมา
กล้วยน้ำบ้า
ปลาลงมา
นั่นกล้วยน้ำบ้า
โอ้โห มีพริก อันนี้เขาเรียกว่าพริกอะไร
พี่ขี้หนู
ปิ๊กกีหนู
โอ้ล่าก็เป็น
พริกขี้หนูเหรอ
บัวสุกเป็นบ่บัวสุกข้าเกลือ
ต้นน้ำ
ไหนอะเก็บ เอ้
อย่าไปตีใส่แม่มอน
ย อย่าไปตีสิลูก อย่าไปตีอะเก็บเก็บเก็บเร็ว
ของปลอม อย่าไปตีนี่บอกได้ยังบ่ฟังความ ย่อบ่ได้เลยคน
อืม
เก็บไปใจอันที่กับไอ้ใส่หัวไปเรื่อยๆ
อือหือไป
โปโปโป
ว่า
มีน้ำ
อย่าไปไกลนะ เดี๋ยวมันจะตกครับโอ้น้ำ
มันตก
น้ำเราก็เลี้ยงปลา มันจะตก ไปเร็วๆๆไปหายายไปดูดูสิยายได้อะไร
มัน ปลา
ไปดูยายหน่อยดูยายได้อะไรดิ
มันตก
โอ้โห นี่เรามีกล้วย นี่ไงกล้วยตั้งเยอะแยะเลย หนึ่ง สองหนุนกล้วยนี่อีกสามสี่
ห้าหกแปดเก้าสองสิบห้า
นับเลขไม่ถึงสิบ
แบบอาน้ำน้ำ
โอ้โหมะละกอ อันนี้กล้วยอะไร
ตะกะกอ
มะละกอ
อูตัวใหญ่
นี่ก็มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์นะคะอืม
ต้องไป
นี่ต้นทุเรียนของเรา
เกิด
เขาได้เว้ยเขาได้เว้ยเขาได้เว้ย
นี่คุณยายเก็บพริก ต้นทุเรียนเราสูงแล้ว ต้นทุเรียนเราโตแล้ว เป็นลูกนะจ๊ะ ต้นทุเรียนของเราโตแล้วนะจ๊ะ ว้า นี่กล้วย นู่นไงกล้วยอีก กล้วยนั้นมันลงไปทุ่งนาแล้วรึบโอ้โห ต้นนี้สูงมากเลย ต้นทุเรียน มีเฟิร์นด้วย ต้นทุเรียนของเรา ชึบชึบ.